ช่วงธรรมนูญชีวิต สนับสนุนโดย น้ำพริกอาริยา พลังแห่งความเพียรพยายาม ท่านศาสนทูตมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สอนให้เราทราบว่า ชีวิตนั้นคือการต่อสู้และการปฏิบัติงาน ฉะนั้นศักดิ์ศรีของทุกคนจึงอยู่ที่การทำงานและความขยันหมั่นเพียร การปฏิบัติงานเป็นตัวชี้วัดความเจริญรุ่งเรืองและความก้าวหน้าของประชาชาติ ดังนั้น ประชาชาติที่ปฏิบัติงานด้วยความขยันอดทน จึงเป็นประชาชาติที่เจริญก้าวหน้าและเป็นแบบอย่างอันดีงาม
พอจบวิศวะปั๊บทำงานโรงงานเลยครับ ตอนนั้น ก่อนจะจบวิศวะเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยก็ยังมาที่บ้านครอบครัวฐานะไม่ค่อยดีนะครับเราก็ต้องขวนขวายช่วยเหลือตัวเองด้วยเพราะคุณพ่อคุณแม่ก็ลูกหลายคนนะลูก7คนนะครับเขาก็ประกอบอาชีพ เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ เราก็ทำงานพาร์ทไทม์ไปตั้งแต่ก่อนที่จะจบการศึกษาแล้วโดยเป็น เขาเรียกว่าเป็น stevedoring contractor หรือว่าเอาง่ายๆเลยคือเป็นเจ้าหน้าที่ในการขนถ่ายสินค้าขึ้นเรือสินค้า ในเรือสินค้าที่ท่าเรือคลองเตยนะครับท่าเรือคลองเตยแล้วก็แหลมฉบังตั้งแต่สมัยศรีราชา ตั้งแต่ก่อนที่จะมีท่าเรือแหลมฉบังรับผิดชอบในการ วางแผนการขนส่ง สินค้าบรรทุกสินค้านะครับบรรทุกสินค้าบนเรือเดินสมุทร นะครับบนเรือเดินสมุทรก็ หนักหนาสาหัสแต่ว่ามันให้ประสบการณ์กับเราภาษาอังกฤษของเราที่อาจจะ สูงกว่า standard สักนิดหนึ่งเนี่ยมันมาจากตรงนั้นแหละครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะได้เราสื่อสารกับลูกเรือชาวต่างชาติเนี่ยมาตั้งแต่เรายังเป็นวัยรุ่นนะครับก็เลยได้มีการพัฒนาการทางภาษาอังกฤษที่ดีกว่า ครับ หลังจากนั้นมาพอเรียนวิศวะจบ ไปทำงานโรงงาน ประกอบรถยนต์ครับตอนนั้นจำได้เลยโรงงานประกอบรถยนต์ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการประกอบรถยนต์เป็น production engineer ท้าทายสนุกได้ใช้ ความรู้ชีวิตโลดโผนวัยรุ่นในชีวิตโลดโผนกับงานกับอะไรมากมาย production engineer อยู่ประมาณ5ปีประมาณ4ปีประมาณนั้น4ปี5ปี แล้วก็มาจุดพลิกผันอีกอันก็คือว่าไปเรียนปริญญาโท พอหลังจากนั้นมาก็มาสอบเข้าที่การบินไทยเปลี่ยนเข็มแล้วมาเข้าสู่แวดวงการบิน ผมเข้างานการบินไทยมาในตำแหน่งที่ต่ำสุดในสเกล ของการบินไทยเลยครับตอนนั้นเรียกว่าเขาเรียกเป็น mechanic helper Mechanic Helper นะทำมากตอนนั้นเรียกว่าเอาไม่ได้ใช้วุฒิปริญญาตรีด้วยใช้วุฒิที่ต่ำกว่านั้นมาสมัครเพราะตอนนั้นเขาไม่มีอัตรา เข้ามาแล้วก็มาไต่เอางานหายากแล้วก็งานในสายการบินนี่ก็เป็นอะไรที่เราใฝ่ฝันนะเราก็อยากเราอยากจะมามัน ตอนนั้นคือการบินไทยลุกกูดมากใครๆก็อยากเข้างานการบินไทยใครๆก็อยากจะเป็น หนุ่มการบินไทย ตอนนั้นทำหน้าที่ควบคุมการก่อสร้างอาคารตอนนั้นเป็นช่วงที่การบินไทยกำลัง ขยายสำนักงาน เราก็ พลิกจาก เครื่องกลมาทำงานเรื่องการควบคุมงานก่อสร้างก็ได้ความรู้อะไรมากมายครับ มีพี่รุ่นพี่นี่ก็เป็นรุ่นพี่ที่ โรงเรียนวัดเทพศิรินทร์นะครับช่วยแนะนำช่วยสั่งสอนอะไรเราเยอะมากเลยอย่างเช่น การ ประยุกต์การอ่านแบบจากแบบเครื่องกลมาเป็นแบบโยธา นะครับการใช้หลักการทางด้านอุตสาหการมาควบคุมงานก่อสร้างพวกนี้มันเป็นการที่ประยุกต์ ความรู้ใกล้เคียงเอามาใช้ได้ครับผม ก็ย้ายไป ทำงานด้านปฏิบัติการที่ดอนเมืองนะครับไปอยู่ฝ่ายคาโก้ครับฝ่ายสินค้าที่คาโก้ดอนเมืองพอดี มีผู้บังคับบัญชาท่านหนึ่งมายืมตัวไปเขาคงเห็นแววครับเขาคงเห็นแววว่าไอ้นี่ใช้ง่าย ครับไอ้นี่ขยันแล้วก็ใช้ง่ายดีก็เลยยืมตัวไปใช้งานประมาณ6เดือนนะครับพอใช้เสร็จปั๊บก็มาคุยกับ ผู้บังคับบัญชาที่ต้นสังกัดบอกว่า ขอเลยแล้วกันไม่คืน ครับทางนี้ก็เลยต้องยอมปล่อยให้เราก็เลยไปทำงานอยู่ที่ดอนเมืองอยู่ฝ่ายคาโก้เนี่ยอยู่10ปีเต็มที่คาโก้งานหนักกว่าแต่ว่าให้โอกาสอะไรเรามากกว่า แล้วก็ทำงานที่สนามบินเนี่ยมันมีความกว้างขวางใน วิสัยทัศน์มากกว่าครับเพราะว่าได้พบกับเพื่อนฝูงต่าง airline เพื่อนฝูง ต่างหน้าที่ที่สนามบินนะครับแล้วก็พี่น้องมุสลิมที่สนามบินก็เยอะ เยอะด้วยเพราะว่าหลายๆคนก็อยู่ต่าง airline มาพบกันบางทีเนี่ยเดินสวนกันไม่รู้จักกัน ไปเจอที่ไหนรู้ไหมครับ ห้องละหมาด
จำเป็นที่คนเราต้องทำงานและรู้จักคุณค่าของการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นในทางศาสนาหรือทางโลก ถ้าไม่ทำงานกันอย่างจริงจังแล้ว เราก็จะไม่มีความแข็งแกร่งหรือความก้าวหน้าด้านใดเลย
จุดพลิกผันนี่ฮะตอน10 ปีนะผมไปเรียนปริญญาโท ทำงานอยู่แล้วก็ไปเรียนปริญญาโทบริหารธุรกิจคือตอนนั้นนะยุคนั้นเนี่ยสาขา MBA เนี่ยเป็นอะไรที่ วิศวกรทุกคนเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะเรียนเพราะมันช่วยต่อยอดคือวิศวะเนี่ยมันจะเรียนทางลึก เลยเปรียบเทียบว่าคือจะเรียนในทางลึกแต่ MBA เนี่ย การจัดการเนี่ยนะครับมันจะเรียนในทางกว้างทีนี้เมื่อทางลึกกับทางกว้างมาเจอกันเนี่ยมันทำให้เรามีมิติของวิสัยทัศน์กว้างมากขึ้น นะครับก็ไปเรียน MBA ตอนนั้นมันมีโครงการ เขาเรียกว่า Civil and Military MBA ของเกษตรศาสตร์ ก็คือเป็นโครงการที่มหาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยซึ่งเป็นภาค รัฐไปจับมือกับทางสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ นะครับเป็นโครงการร่วมในหลักสูตรเนี่ยก็จะมีทั้ง ทหารบกทหารเรือทหารอากาศตำรวจแล้วก็พลเรือนไปเรียนรวมกัน นะเขาก็จะคัดเอาหัวกะทิของแต่ละ เหล่าเนี่ยมาเรียนรวมกันก็เป็นโครงการพิเศษ ผมไปเรียนในรุ่นที่3พอดีเลยนะครับก็สอบเข้าไปได้ตอนนั้นก็โอ้โหตอนแรกก็คิดว่า เอาว่าลองดูสักตั้งหนึ่งเพราะว่าใกล้ด้วยเพราะตอนเราทำงานดอนเมือง เรียนตอนเย็นเนี่ยมันก็วิ่งมาที่เกษตรศาสตร์ง่ายวิ่งมาที่สถาบันวิชาการป้องกันประเทศตรงดินแดงนี่ก็ง่าย ก็เลยพยายามมุมานะจนกระทั่งสอบได้ครับก็ได้ตรงนั้นเป็นจุดพลิกผันเลยเพราะมันทำให้เราพอเราเรียน MBA มาเนี่ยโอ้โหไอความรู้ที่เราได้มาเนี่ยมันเอามาใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้เอามาใช้ ในงานก็ได้ เป็นอะไรที่ ดียังนึกเสียดายโอ้ถ้าเราเรียนเร็วกว่านี้นะเราคงได้อะไรกว่านี้อีกเยอะนะครับ พอเรียน MBA จบปั๊บทีนี้ ร้อนวิชา สอบขอย้าย <laughs> ครับเพราะว่าตอนนั้นก็เปิดโอกาส ทางด้าน ตำแหน่งทางด้านความปลอดภัยทางด้านควบคุมคุณภาพและความปลอดภัย เป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับเราก็จบใหม่ๆเลยร้อนวิชานะครับก็ไปสอบ ก็เยอะครับ ไปกัน 30-40 คนเขาเอาตำแหน่งเดียวโชคดีที่ได้ ตำแหน่งนั้นเป็นSenior Supervisor ที่ดูแลทางด้านควบคุมคุณภาพการบริการทั้งหมดนะครับแล้วก็ความปลอดภัยทั้งหมดด้วย ของฝ่ายบริการภาคพื้นนะครับของฝ่ายบริการภาคพื้นที่ดอนเมือง ก็ไปอยู่ที่นั่นอีก5 ปี คงจะเป็นโชคดีด้วยแล้วก็ตอนนั้นร้อนวิชาด้วยครับเพราะเพิ่งจบ MBA ใหม่ๆเลยครับ ก็ไป อยู่ที่นั่น5 ปี ครับแล้วงานมันจะมี part หนึ่งที่เกี่ยวเรื่องความปลอดภัย ดูทั้งด้าน safety แล้วก็ security ด้วย หัวหน้าที่สอบสัมภาษณ์แล้วที่รับไปเนี่ยผมจำชื่อท่านแม่นเลยเพราะเป็นครูของผมเลยเป็นครูใหญ่เลยคืออาจารย์ปรีชา ที่ แกสอนให้เราเยอะมากและอันหนึ่งที่ ประทับใจมากเลยคือผมถามอาจารย์ปรีชาตอนที่สัมภาษณ์ว่าอาจารย์รู้ใช่ไหมครับว่าผมเป็นมุสลิม เพราะว่าในใบสมัครเขียนเอาไว้ ในใบสมัครเขียนไว้ว่าศาสนาอิสลาม บอกรู้ มันจะมีข้อขัดข้องอะไรกับงานในตำแหน่งนี้ไหมครับเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งซึ่งรับผิดชอบดูแลเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยและรักษาความปลอดภัยของบริษัท แกตอบว่าไงรู้ครับแกตอบแล้วคุณรู้ไหมผมเป็นคริสเตียน <laughs> ครับ แกกลับมองว่า เป็นโอกาส ที่มีคนหลากหลายเนี่ยเข้ามา ทำงานในด้านนี้ด้วยกัน มากกว่าที่จะ เป็นอุปสรรค ผมประทับใจมากท่านเราก็อยู่กันมาเป็น10 ปีครับแล้วก็ครับผม
سبحانك.